เหรียญครูอย่างเงี้ยนะครับสองสี่หกหกเห็นไหมว่า มีการเอาทองแดงเนี่ยมาทำเป็นเหรียญกระสาบ แล้วนอกเหนือจากทำเหรียญเนี่ย ใช่ไหมเขาก็เอามาทำเป็น เครื่องใช้ต่างๆนะครับทองแดง แล้วที่สำคัญอะไรอีกอย่างหนึ่งรู้เปล่า นี่แหละคือครูที่จะทำให้เรารู้ว่าการผลิตพระเหรียญเกจิคณาจารย์นะเนื้อโลหะในยุคนั้นเนี่ยก็จะเป็นทองแดงแบบนี้ แล้วที่สำคัญอีกประการหนึ่งของการมีเหรียญนี้ก็คือ เห็นไหม ขอบกระบอกมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะของ ของเหรียญเนี่ย มันบังคับมาแล้วใช่ไหมแล้วถ้าเราไปเจอเหรียญเก่า นะหน้าเหรียญดูเป็นเหรียญเก่าแต่ขอบข้างเหรียญมันไม่ใช่ขอบแบบนี้ ก็แสดงว่ามันเป็นพระทำย้อนนะครับหรือพระเก๊ไปเลยใช่ไหมเนี่ยคือลักษณะของขอบกระบอก ใช่ไหมเนื้อโลหะ ทองแดงนะแล้วทีนี้ นี่ ความเก่า คราบสนิมที่มันเกิดขึ้นกับพระเนื้อทองแดงอย่างเงี้ย เห็นไหม อ่า ความเก่าของทองแดง รอยจานอ่าแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของพระเจ้าสัว เนี่ย ร่องรอยของเจ้าสัวเนี่ย การทำหูเจาะของเขาเนี่ย เป็นการสร้างการทำมือนะที่ที่มาเสริมที่หลังเนี่ยเป็นการเชื่อมที่ เรียกว่าไง ช่างฝีมือนะครับไม่ใช่การเชื่อมแบบลวกๆ นะเราต้องดูดูคราบความเก่าของเขาว่าสี ทองแดงอ่ะ เนี่ยทองแดงเวลามันเกิดสนิม แต่ละที่เนี่ยนะ มีหนามีบางใช่ไหมเออบางส่วนที่ยังเป็นทองแดงอยู่มันก็ยังแดงแดงอยู่ใช่ไหมบางส่วนที่มันนั่นเสร็จมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลไป ใช่ไหม เราจะมาดูพิมพ์ดูตำหนิไม่ได้หรอกเราไม่รู้ว่า พระน่ะมีกี่แม่พิมพ์แต่สิ่งที่จะทำให้เราดูได้เข้าใจได้ก็คือว่าความเก่าเห็นไหม ความเก่ามันทำให้เราเข้าใจได้โดยง่ายและเทียบเนื้อกับโลหะทองแดงกับเหรียญเก่า เทียบเหรียญนี้แล้วมัน มันเก่ากว่าหรือยังไง คือ เห็นไหมว่า ความเก่าของเจ้าสัวเนี่ย เขามีการเกิดอะไรคุมผิวใช่ไหมแต่เหรียญสตังรูเนี่ยนะมันไม่มีการเกิดเปลือกผิวของมันนะมันเรียกว่าผิวเปิด แต่ของเหรียญเจ้าสัวเนี่ย เขามีคราบคุมผิวอยู่ เห็นไหม ไอ้ส่วนที่นูนเนี่ย กับส่วนที่ ออกเคลือบผิวของเขาอ่ะ